สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาต่อกันที่แขนนะคะ แล้วก็จะมานวดแขนและเทคนิคในการนวดแขน แล้วก็จะขึ้นชาร์ตกล้ามเนื้อให้ดูนะคะ นวดแขนสองข้าง ว่าทำยังไงกันต่อนะคะ หลังจากที่เรายืดกล้ามเนื้อตรงคอเราแล้วเนี่ย เราก็มาต่อตรงที่แขนทีละข้างนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ สำหรับการนวดแขนนะคะ เราก็จะมีเทคนิคก็คือเราก็จะเปิดคอออกมาทีละข้างนะคะ ใช้ผ้านี้เข้าไปตรงใต้แขนเขาแบบนี้นะคะ ปิดไว้นะคะ ค่ะสำหรับเราเอาแขนเขาออกมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะ ไล่น้ำมันนะคะ เป็นแอฟฟาราชนะคะ ลูบไปนะคะ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยแขนเขาเนี่ยจะเป็น พื้นที่น้อยในการทำแอฟฟาราชสองมือเราสามารถใช้ ข้างหนึ่งได้โดยการทำตัว V นะคะ V แบบนี้นะคะ แล้วก็ลูดไปเป็นไล่น้ำมันนะคะ มาจนถึงปลายนิ้วมือของเขาเลยนะคะ ไล่ทีละนิ้วเลยค่ะ ไม่ดึงนิ้วนะคะ ถ้าเป็น Swedish จะไม่ดึงนิ้วนะคะ สายจะชอบทำเวลานวดแบบ deep tissue เงี้ยจะชอบทำ ชอบดึงหมดเลย <laughs> ตรงนี้เราก็ ในเทคนิคของของตัวเองเนี่ยจะต้องทำในการกดจุดก็คือใช้นิ้วมือเรา ตรงนี้ ในการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวนี้เป็นคล้ายๆกับชีพจร กดชีพจรไว้นะคะ แล้วก็ใช้ตรงอุ้งมือเราเนี่ย release กล้ามเนื้อตรง หัวไหล่เขานะคะ ก็กดแช่ไว้ แล้วปล่อย แล้วก็ลูดมา ตัวนี้เป็นไบเซป ไล่ลงมาเลยค่ะ จะขึ้นกล้ามเนื้อที่แขนให้ดูนะคะ ไล่เลยค่ะ ก็จะมีเสียงลูกแทรกเข้ามานิดหน่อยนะคะ ลูดเส้นนะคะ ในการทำเป็นตัว V แบบนี้ แล้วก็ไล่ไป เราถนัดข้างไหนเนี่ย เราก็จะเอามือเราข้างนั้นเนี่ย จับข้อมือเขาไว้แล้วก็ ลูดเส้นไป นี่ง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรเยอะ เส้นที่มือไม่มีอะไรเยอะนะคะ ไล่ไปนะคะ ส่วนมากเขาจะเป็นเส้นประสาทส่วนกลางก็คือตรงเส้นกลางประสาทเขาช่วงนี้ ไล่ขึ้นไป เวลาเรากดตรงนี้ เขาจะไล่ไปถึง ตรงช่วง ประสาทเส้นประสาทตรงกลางของเขานะคะ เขาจะเขาจะรู้สึกดีมากเลยตรงช่วงนี้ ก็มาตรงข้อมือก็คือโยกนิดนึง ในการแบบ ให้เส้นตรงนี้ กระจายตัวยืดหยุ่นนิดนึง แล้วเราจะใช้มือแบบนี้ ในการทำ สองมือก็คือเกาะเขาลงแบบนี้แล้วก็ใช้นิ้ว โป้งมือในการนวด ฝ่ามือของเขานะ อันนี้จะดีมากเวลาคนที่ ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือว่าหมอนวดอย่างเรานะคะ จะสบายตัวมากๆเลย เราก็ไล่ไปทีละนิ้วแบบนี้นะคะ ไล่ไป ไล่ให้ครบทั้งห้านะคะ เอาตามสะดวกของเราเลย นี่นะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ ประสานมือเขาแล้วก็ยืด แล้วก็ไล่มาค่ะ นี่ ส่วนมากเนี่ยเราจะเข้ามาตรงนี้นะคะแล้วก็ใช้ นิ้วปลายนิ้วมือของเราดึง แบบนี้ล้วงเข้าไปข้างล่างแล้วก็ควัก ตรงสะบักแล้วก็ลูดออกมา ลูดออกมา ไล่ขึ้นไปนะคะ สะบักแล้วก็ลูดออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือเทคนิคส่วนตัวของสานะคะ จะมาแบบนี้ บางบางท่าเนี่ยที่เราเรียน เบสิกของ Swedish เนี่ยเขาจะไม่มีแบบนี้นะคะ แต่หนูรู้สึกว่าแบบนี้มันจะดีกว่า นี่คือท่าจบ ของสานะคะนวดแขนก็ง่ายๆทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ จบปุ๊บเราก็ ดึงผ้าออกมาปิด ประมาณนี้ นี่นะคะเราก็จะขอทำอีกข้างหนึ่งให้เสร็จนะคะเราก็จะไปลงไปต่อที่ขานะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ